สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ศุกร์ที่ สาม กรกฎาคมนะครับผมกับรถด่วนที่ หกสิบเจ็ด กรุงเทพอุบลราชธานีนะฮะ วันนี้นะครับผมตู้ไม่พอนะครับผู้โดยสารล้นจึงต้องขอทำการเพิ่มตู้นะฮะ ก็ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนสามทุ่มสิบนะฮะ ต้องเสริมตู้ด่วนๆเพราะไม่พอนะครับ อ่าตอนนี้ก็ต้องการทำการนะดึงออกไปนอกชานนะครับผม เพื่อที่จะเสริมตู้นะฮะ เนื่องจากผู้โดยสารเยอะมากก็ต้องเสริม ชั้นสามแล้วก็ชั้นสองนะครับผมรถนอน วันนี้พิเศษนะครับผมโอ้โหมีตู้นอน เจ อาร์ เอส ด้วยแล้วก็ตู้นั่งแอร์นะครับผมทุกคนบชทปหนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะ นานๆที่จะได้เห็นกับขบวนรถสายอีสานนะฮะ มาแล้วนะครับผม ไปเสริมตู้มานะฮะ ใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะ เพิ่มชั้นสองมา สองตู้นะครับผม นับจากท้าย เจ อาร์ West นะฮะ นี่เป็น นั่งชั้นสองปรับอากาศนะครับผม ก็คือเป็นตู้นอนแอร์ ไม่สิต้องตู้นั่งแอร์นะครับ ตู้นอนแอร์จะเป็นอีก เจ อาร์ เอส อีกแบบหนึ่งนะฮะ Blue Train ถือว่าวันนี้จัดเต็มมากเลยอ่ะ หกเจ็ด กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับผม ขบวนนี้จัดเต็มมากเลยวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นนั่งชั้นสามนะครับผม ชั้นสามนี้น่าจะเพิ่มมาหนึ่งตู้หรือเปล่า โอเค จอดเทียบท่าแล้วฮะ ผู้โดยสารเยอะมากครับเขาบอก คือตอนนี้ เสริมตู้มาสามรอบแล้วนะทุกคนก็ยังไม่พอนะฮะตอนนี้ชั้นสามนะ เสริมตู้นะครับผมชั้นสามนี่เป็นรอบที่สามแล้วนะฮะ อ่าดูบรรยากาศ โอเค ตอนนี้เสริมตู้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วนะฮะ โหคนเพียบ ไม่มีแสง ก็จะพาให้ดูบรรยากาศแบบ โอ้โห มหากาพย์เลยนะฮะขบวนนี้ มีตู้นั่งชั้นสามแอร์ด้วยนะทุกคน โอ้โห ขบวนนี้จัดเต็มมากครับวันนี้ หัวจักรเป็นฮิตาชินะครับผม สี่ห้าหนึ่งสอง นะฮะ ก็ตอนนี้ขบวนก็น่าจะใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ช้าไปหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เนื่องจากผู้โดยสารล้นก็ต้องเตรียมขบวนกัน ถึงสามรอบเลยเชียววันนี้พิเศษมากๆนะครับผมมีตั้งแต่นั่งชั้นสามแอร์นะฮะ อ่า นั่งชั้นสองแอร์ แล้วก็ตู้นอน JR West ด้วย แล้วก็เพิ่มตู้นอนชั้นสอง อื้อหือ เพิ่มกัน สามสี่ รอบวันนี้จัดกันยาวๆฮะประมาณ สิบหก ตู้นะครับผม